เอางี้ว่าน้องแบบ แสดงทัศนคติความคิดของน้องให้กับเรื่องเรื่อง โครงเรื่องเท่าที่น้องทราบอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าถามโครงเรื่องโครงเรื่องคืออะไรเท่าที่ทราบมาอันนี้จริงจังนะเริ่มจริงจัง
ค่ะ ค่ะค่ะจริงจังจริงจัง
จริงจัง
ขอจริงจังนิดนึงค่ะ
คือเท่าที่ทราบมาจากการที่ได้ติดต่อเป็นระยะหนึ่งคือทราบแค่ว่า
ค่ะ
เอ่อชื่อเรื่องคือ My First Boyfriend ใช่ไหมฮะโอเคคือในเรื่องคือการ คือเขาบอกแค่ว่าคือแค่ไปดินเนอร์ไม่ให้ไปไปเดทแค่นั้นคือแค่ว่าไปเดทโอเคส่วนสถานที่ยังไงก็คือไม่มีอะไรไม่มีบทไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลยก็เหมือนกับว่าถือว่าเป็นธรรมชาติซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์คือไปไปทำอะไรไปแล้วเกิดอะไรขึ้นจะจบยังไงอันนี้คือไม่รู้เลยนะฮะก็จะไม่ใช่โครงเรื่องนะครับก็จะรู้แค่คอนเซ็ปต์
อ่าใช่ คอนเซ็ปต์ใช่ไหมคะ
ใช่
คือมันก็จากเข้าไป
อือฮึ
ไปเวิร์กช็อปไปคุยอะไรใหม่ค่ะคือเขาก็เป็นการความสดมากๆค่ะแล้วแบบพี่เขาก็แบบยังใหม่มากๆด้วยแล้วก็ด้วยบุคลิก
ไม่ต้องกลัวผมขนาดนั้นก็ได้นะครับ
โอเคน้อง พี่ก็เห็นมุมจริงจังของน้องฮะแล้วน้อง
นะฮะ แล้วไงต่อครับ
น้องก็ลองคุยกับพี่เขาไปก่อนพี่ขอสัมภาษณ์น้องอีกคนหนึ่งควบคู่ไปเลย
ได้ครับ
<laughs> ผมพี่ก็จะได้แบบ น้องค่ะน้องเออทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องพวก
ได้
เช่นสบู่เด็กคาร์เนชั่นพลัสใหม่ที่มีส่วนผสมของสารสกัดธรรมชาติแตงกวาแอปเปิ้ลและช่วยดูแลผิวให้ผิวสดใส
ได้ยัง ไงหรอกนะ ไม่ ไงไปบ้าง ไงบ้าง